มาพบกับเว็บตูนเรื่องเดิมอีกแล้วนะ มาอ่านตอนที่สามกันเลย อ๋อ สวัสดีค่ะ จะพบกับช่อง Love Shock Love Chick มาอ่านตอนที่สามอีกแล้วนะคะทุกคน มา ตอนที่สามนี่พอเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ มาดูตอนที่สามกัน นี่ไงของฉัน มาดูตู้หนังสือของฉันกัน เรื่องเดิม นี่เราอ่านถึงตอนที่สองไปแล้วใช่ไหม เราอ่านถึงตอนที่สองไปแล้ว เราก็จะอ่านถึงตอนที่สาม เลือกตอน เลือกตอน นี่ตอนที่สาม อ๋อ วันต่อมา ในขณะที่อ้าหลิงแต่งนิยายอยู่ แต่งแบบทำท่าทางเหมือนจริง เทียนอี้ ท่านทั้งสองเป็นใครมาจากที่ใดกัน เฉินเฟย ข้าเป็นหญิงสามของคุณนางชั้นสูง เทียนอี้ แล้วท่านมาทำอะไรลับๆล่อๆในห้องข้า เฉินเฟย อืม คือข้า คือข้า เทียนอี้บอกมา เฉินเฟย ข้ามาเอาชามาให้ท่าน แต่เห็นว่ากลอนประตูไม่ล็อกเลยเข้ามาเพคะ เทียนอี้บังอาจ เฉินเฟย องค์ชายสาม โปรดอภัยข้าด้วยเพคะ ข้าไม่รู้จริงๆ ขอพระองค์ทรงเมตตา เทียนอี้ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่ถ้ามีครั้งหน้าข้าทำเจ้าแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จบท เสร็จบทแรก หืม พระเอกดูโหดร้ายแฮะ ค่อยแก้ละกัน ไม่ได้เวลาแค่นิดเดียวเอง แต่ฉันอยากนอน งั้นนอนก่อนก็ได้ พักก่อน ไม่มีคนที่จะอัพค่ะ พักก่อน ไม่มีคนอ่านก็จะอัพค่ะ อ๋อ จบตอนที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนกดถูกใจ จบตอนที่สี่ไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ใครที่ชอบตอนที่สี่ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดเลือก เอ่อ ช่อง Love Shock Love Chick นะคะ ขอบคุณค่ะ